สวสวัสดีครับผมวันนี้พาเด็กๆมานะครับ มาเรียนรู้นะครับ สถานที่แห่งใหม่ที่สันป่าตองนะครับ ชื่อว่า กาเนชานะครับ กาเนชาอ่านะครับ โอเคครับเขาเราไปเข้าชมด้านในกันเลยครับผม ว้าว เด็กๆรู้สึกว่าตื่นเต้นกันมากแล้วนะครับ ฉันไม่จับจับแขนน้องเร็วนะครับ วันนี้ จอมดื้อจอมแสบครับ มีมีความสงสัยว่าทำไมต้องใช้ไม้ไผ่ ว้าว ข้างในครับ
Let's go โอ้ดูแมงอะไร ดอกหรือเปล่า ดอกหรือเปล่า
โอ้ นะครับ
ดอกหรือเปล่าเนาะอะไรตัวอะไร
เข้าไปชมได้เลยนะครับ
ไปเร็วไปดูนี่ตัวอะไรนี่มานี่
โอ้ฟุตบอลฟุตบอล กด <laughs> ฮ่าฮ่าว้าว เด็กๆ ตื่นเต้นมากเลยนะครับอ่าครับ พาไปชมบรรยากาศ
มานี่มาค่ะมานี่มามา
เจ้า มาเลยมานี่มา มานี่มานี่ขิงมานี่อ่ะขิงมานี่
ตอนแรกนึกว่าสุนัขนะครับเนี่ยมันเดินเล่นเนี่ย
อันนี้เป็นพนักงานต้อนรับ
เจ้าพนักงานต้อนรับค่ะ
อ๋อ ชื่ออย่างครับ
น้ำชื่อน้ำขิงเจ้า
อ๋อ ชื่อน้ำขิง โอ้เอาไปต้มกินอะ
ชื่อน้ำขิง
ไปไทยไปไทยกดไปไทย
ดูสิตัว
กด
ดอกหรือเปล่า
<laughs> สนใจของเล่นครับ
โอ้หันของเล่นแล้ว
เออ โอ้มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ค่ะ
อันนู้นอันนู้นเป็นอย่างครับผม อันนั้นเป็นเป็นบ้านพัก
ไหนค่ะ อ่า อันนั้นเป็นบ้านนักเรียนเป็นเป็นที่บ้านให้เด็กเข้าไปเล่นได้อะค่ะ
อ๋อครับ
แต่แต่ข้างในยังไม่มีอะไร
ครับผม
จ้ามีกระต่ายและข้างบนก็มีแพะอีกตัวหนึ่งชื่อน้ำน้ำแข็ง
อือฮึสวยงามครับ
ชื่อน้ำแข็งอยู่ข้างบน มีชื่อน้ำขิง
Rabbit rabbit
เราอยู่ที่นี่จนกว่าจะถึงตอนบ่าย
duck duck Oh, there's are many rabbit here. Don't go inside เห็นไหมเขาห้ามขึ้น ครับพาชมบรรยากาศก่อนนะครับ